ทำไมเนี่ย
ไม่มาร้องเพลงไง
โอเค
อืม
อ๋อ
<laughs>
นี่จริงๆชอบบรรยากาศอย่างนี้เหมือนกันนะ แบบ ไม่ใช่ เออว่ะ เพิ่งหันมามอง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เรามองไปทางนี้ไงเราว่าเอ้ยบรรยากาศดูแบบ
อืม
ชิลๆดีอะ
ใช่ เฮ้ยบ้านริวน่าอยู่ บ้านมีตังค์ก็มาซื้อบ้านแถวนี้ รถไม่ติดด้วยเออ
อ๋อ เวลาบอกใครว่าบ้านน่าอยู่เนี่ย
ทำไม
บอกแล้วรับผิดชอบให้ดีๆนะ
บอกใครวะบอกใคร
ก็หมายถึงเวลาบอกคนอื่นเงี้ยเวลาเขาอยากไปบ้านก็ดูแลเขาให้ดีๆด้วย
ก็ไปไงก็ไม่ดีเหรอดูแลไม่ดีเหรอ
อ๋อ
นี่เดี๋ยวก่อนมึงเล่นอะไรมึงดูเกรงใจตากูด้วย
คุณตามมาเหรอครับสวัสดีครับอยู่ทางไหนครับ สวัสดีครับ มองไม่เห็นเลย
อาจารย์กูอีกสอนกูมาตั้งแต่ม.1
โอ้สวัสดีครับ แมนแมนเตะบอลอาจารย์
อ๋ออาจารย์เตะบอล เฮ้ยตอนเตะบอลเห็นใส่ถุงเท้าสีชมพูเป็นเลย
ไปเตะเล่นๆเฉยๆ
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจวันนั้นถุงเท้าสีอื่นมันเปียกนะเปียกฝน
แล้วเตะบอลนี่ต้องเอาแป้งพับไปเติมหน้าด้วยเหรอวะ
เติมไว้ไงกลัวแดดมันแรงเอาแป้งพับแบบว่า
อ๋อ
ควบคุมกันแดดได้
อ๋ออ๋ออ๋อ โอเคโอเค
เก็บไว้ก่อนนะ
อ่า
งานนี้ ยอมไปก่อนถ้าจ้างงานหน้าอีกเดี๋ยวเป็นเอาคืน
อืม ยากยาก
ยาก
ยาก
ไม่เดี๋ยวเอาคืนยาก
เขาเลิกจ้างแล้ว
ดีดีดีอ่ะมีอะไรจะพูดต่อครับ
ไม่มีจะขึ้นมาร้องเพลงไม่ลงเวทีหรอก
อ๋อโอเค เดี๋ยวเพลงต่อไปเป็นเพลงมาริวให้มาริวปิดเบรกนี้ไปนะครับผม
ใช่ครับ อ่า
บาย
มาฟังเพลงผมต่อดีกว่าครับผม ไม่รอช้านะ